สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ถูกตั้งค่าหัวหลักล้าน เปิดบ้านจ๊ะจ๋า พริมรตา หนักใจถูกแม่สามีตั้งค่าหัวสูงถึงหลักล้าน ทุ่มเงินก้อนโตไปกับบ้านหลังใหม่ ที่เขาใหญ่สำหรับครอบครัวครับสำหรับสาวสวยอย่างจ๊ะจ๋า พริมรตาภรรยาของจิ๊บวสุ ซึ่งตอนนี้บ้านนั้นก็ใกล้จะเสร็จลุล่วงแล้ว แม้ว่างบประมาณจะบานปลายไปบ้าง แต่ว่าจ๊ะจ๋านั้นก็ได้มีแพลนว่าจะมีทายาทและครอบครัวได้มีการตั้งค่าหัว ว่ามาเมื่อไหร่จ่าย7หลัก ส่วนเรื่องลูกนั้นจ๊ะจ๋าบอกว่าเธอก็อยากมีแต่สามีไม่อยาก ตอนนี้ที่บ้านมีลูกหมาอยู่2ตัว และเขาก็รักมากๆ ดูแลเอาใจใส่ห่วงใย จ๊ะจ๋าว่าถ้ามีลูกจริงๆ เขาจะต้องรักมาก ขนาดหมายังรักขนาดนี้ ถ้าเป็นคนจะรักขนาดไหน นี่คือช่วงนี้เนี่ยเขากำลังคลั่งรักกับแมวมาก เพราะเขาก็เหมือนกัน รู้สึกว่าภูมิใจว่าได้ช่วยชีวิตแมวที่ไม่รอดชีวิตให้กลับมามีชีวิตได้ และก็ดูแลดีมากๆ ก็เลยคิดว่าถ้าเรามีลูกขึ้นมา และลูกแมวลูกหมาจะถูกแย่งความรักหรือเปล่า อันนี้คือความคิดของเขานะคะ และเขาก็เลยบอกว่าอย่าพึ่งเลยดีกว่า รอให้ลูกแมวโตไปก่อน ส่วนครอบครัวของเธอและเขานั้น โอ้ย ทุกคนเขาอยากให้มีลูก จ๊ะจ๋าบอกว่านี่เขาตั้งค่าหัวกันเลยนะ แม่ของพี่จิ๊บบอกว่าถ้ามีลูกจะจ่ายเท่านี้เท่านี้ และพอคุณแม่ของจ๊ะจ๋าทราบว่าทางแม่ของพี่จิ๊บนั้นบอกว่าจะให้เท่านี้ คุณแม่จ๊ะจ๋าก็บอกว่างั้นจะสมทบทุนเพิ่มให้อีก แล้วก็ตั้งไว้7หลักเลยค่ะ คุณยายเป็นคนจีน ชอบทองบอกว่าทองที่มีทั้งหมดจะยกให้ทั้งหมดเลย และจ๊ะจ๋า พริมรตานั้น เธอก็เป็นนักแสดงสาวที่เปิดใจหลังคบหาดูใจกับจิ๊บวสุนักร้องรุ่นใหญ่ และบอกเลิกกันนับพันครั้ง ขนาดกำลังจะออกรายการก็หวิดเลิกกันกลางรายการเลยทีเดียวก็เคยมี ขอขอบคุณข่าวจาก Social News Update ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ